ทั้งปัตตานีเองนะฮะเขาก็มุ่งมั่นในเรื่องการกีฬาอยู่แล้วโดยเฉพาะฟุตบอลนะครับแล้วก็ เราในเรื่อง โควิดนะฮะก็ไม่ไม่ไม่มีอะไรกันแล้วทางทางทั้งสองทีมนะครับผมว่าเป็นเป็นสิ่งที่ดีแล้วก็มาทำการกุศลนะครับเพื่อ ช่วยน้ำท่วมนะครับก็เราเป็นคนไทยด้วยกันนะต้องช่วยเหลือกันนะแล้วก็นะทั้ง ทีม วี ไอ พี นะครับปัตตานีแล้วก็กำนันผู้ใหญ่บ้านแล้วก็ทีมน้องๆทั้งสองทีมนะวันนี้มาด้วยความเต็มใจและเล่นกันเต็มที่ด้วยนะครับไม่มี ซูเอียกันนะฮะเล่นกันมันในเกมแล้วก็ก็ ขอบคุณ นะทั้งนายกอบจของปัตตานีแล้วก็บอสกฤษของ นครศรียูไนเต็ดนะครับที่มีกิจกรรมดีๆอย่างนี้นะครับพวกเรานะฮะต้องขอบคุณนะทั้งผู้บริหารนะฮะทีมงานแล้วก็นักเตะทุกคนขอบคุณมากครับ
อยากให้พูดเกี่ยวกับบอล วี ไอ พี วันนี้โชว์ฟอร์มสุดยอดมากเลย
<laughs> ก็ไม่ได้เล่นบอลนานนะฮะก็เดินแซวบ้างนะครับก็มีโค้ชจุนนะรักศรีเกิดมาด้วยนะครับก็ เป็นสิ่งที่ดีนะฮะที่ทั้งโค้ชจุนเองเขาก็มาสอนนะครับในให้ความรู้กับน้องๆนะครับแล้วก็ในการเล่นนะครับก็ ผู้หลักผู้ใหญ่ทั้งสองฝั่งนะฮะก็เล่นกันเต็มที่นะฮะแล้วก็สนุกสนานนะในเกมนี้ครับ
เพิ่มเติมนิดนึงครับผม อนาคตกับทีมนครฤดูกาลหน้าเป็นอย่างไรบ้างครับ
อันนี้อยู่ที่ผู้บริหารนะของสโมสรนะเราเป็น คนทำงานนะครับเราก็ปฏิบัติงานของเราเสร็จสิ้นแล้วนะในในในซีซั่นนี้นะครับเพราะฉะนั้นใน next season ก็แล้วแต่ผมก็เปิดกว้างอยู่แล้วนะครับเพราะฉะนั้นก็ ผมว่าเป็นสิ่งที่สำคัญนะฮะที่เราได้มาพัฒนาฟุตบอลนะผมเห็นน้องๆมีความมุ่งมั่นในการเล่นฟุตบอลแล้วผมว่ามันมันน่าชื่นใจนะอันนี้เป็นสิ่งที่สำคัญมากกว่าครับ
ครับขอบคุณมากครับ
ขอบคุณครับ